สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan นะคะ ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงนะคะ ชาวราศีมังกรหรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีมังกร ในช่วงเดือนพฤษภาคม 2564 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมนะคะ ถึง 21 มกราคมค่ะ สำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างค่ะ การทำนายครั้งนี้นะคะ จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางนะคะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วค่ะ ยังไงแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะ แล้วก็สามารถติดต่อตาลได้ที่ LINE แอดค่ะ @tarotbyluktan เลยค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ 9 เหรียญนะคะ มี 8 เหรียญนะคะ 3 ถ้วยนะคะ Ace of Pentacles ค่ะ 9 ไม้เท้านะคะ 6 ไม้เท้าค่ะ 10 ไม้เท้านะคะ Queen of Cups นะคะ 10 ดาบนะคะ แล้วก็ใบสรุปสุดท้ายของคุณเป็น The Star ค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวราศีมังกรนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างสูงนะคะ มีโอกาสเฉลิมฉลอง มีโอกาสมั่นหมายแต่งงาน แล้วก็มีโอกาสเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ ช่วงที่ผ่านมาค่ะ ลูกตาลมองว่า 10 ไม้เท้าขึ้นมานะคะ ชาวราศีมังกรค่ะ คุณทุ่มเทกับการงานของคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ คุณจะทุ่มเททุกอย่างทั้งแรงใจทั้งแรงกายของคุณนะคะ พยายามนะคะ ประคับประคองทุกอย่างไปในทางที่ดีค่ะ บางคนอาจจะรับภาระหนักค่ะ คุณเองอะค่ะ พยายามทำงานอย่างเต็มที่ แล้วก็พยายามฟันฝ่าทุกอย่างนะคะ งานค่อนข้างรุ่งแล้วก็พุ่งแรงนะคะ ก้าวไม้เท้าขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณเองค่อนข้างปวดหัวเหนื่อยเครียดกับเรื่องของการงานของคุณนะคะ จริงๆงานของคุณนะคะ คุณทำได้ดีแล้ว แต่ตัวคุณเองค่ะ ยังมีความระแวงสงสัย อาจจะเป็นเรื่องของปัจจัยภายนอกก็ได้นะคะ 8 เหรียญขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าจริงๆแล้วงานที่คุณทำอะค่ะ คุณมีความชำนาญอยู่แล้ว คุณมีความทุ่มเทอยู่แล้ว แล้วก็สามารถทำทุกอย่างนะคะ ไปในทิศทางที่ดีได้เลยค่ะ เป็นงานที่คุณทำได้แบบเป็นรูทีนเลยนะคะ ตัวของ Queen of Cups ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณนะคะจะมีจิตใจที่เป็นผู้นำที่มีความเมตตานะคะ คุณเอค่ะจะเป็นสาย support สนับสนุนนะคะ กับทีมงานของคุณค่ะ ตัวของ Queen of Cups เนี่ยบ่งบอกว่าคุณเองค่ะจะมีจิตใจที่งดงามนะคะ เป็นจิตใจที่อบอ้อมอารีค่ะ ใครมาขออะไรให้คุณช่วยเนี่ยคุณก็ช่วยไปหมดเนาะ แต่อยากให้ระมัดระวังค่ะ เพราะว่าเอ็นดูเขาเนี่ยอย่าให้เอ็นเราขาดนะคะ 10 ดาบขึ้นมาค่ะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ การหักโหมงานของคุณนะคะ มันอาจจะไปเอฟเฟกต์เรื่องของสุขภาพของคุณก็ได้นะคะ หรือว่าก่อนหน้านี้นะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ค่ะ 10 ดาบขึ้นมานะคะ มันบ่งบอกถึงการเคลียร์ปัญหานะคะ ปัญหามันอาจจะจบไปได้แล้วเหมือนกันนะคะ 9 เหรียญเป็นใบตรงกลางนะคะ ลูกตาลมองว่านะคะ เรื่องของการงานของคุณนะคะ เดือนนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ มีความสุขนะคะ เป็นบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองเรื่องของการงานของคุณก็ได้นะคะ ตัวของ3ถ้วยขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าทีมงานนะคะ คอยช่วยเหลือ support สนับสนุนคุณอย่างดีนะคะ มีอะไรเนี่ยก็คือช่วยเหลือกัน แล้วก็มีการเฉลิมฉลองด้วยนะคะ อาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานค่อนข้างสูงนะคะ แต่เรื่องนึงเนี่ยก็คือเรื่องของการเงินนะคะ ตัวของ9เหรียญขึ้นมาเนี่ยตาลมองว่าการเงินของคุณเข้ามาเยอะค่ะ แต่สิ่งที่คุณต้องระวังก็คือรายจ่ายบ้างนะคะ บางคนนะคะอาจจะเอาเงินไปปรนเปรอเรื่องความสุขความสำเร็จของตัวเองเนาะซึ่งตาลเองก็มองว่าถ้าเราทำงานมาเหนื่อยเนาะเราอาจจะแบบเฉลิมฉลองให้ตัวเองบ้างอันนี้ก็ไม่ผิดอะไรนะคะ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าเราจะต้องวางแผนไว้อนาคตด้วยนะคะ อย่าใช้เงินเกินตัวนะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องตรงนี้ไว้เท่านั้นเองนะคะ 6 ไม้เท้าแล้วก็ Ace of Pentacles ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ เดือนนี้นะคะ การงานการเงินของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ มีโอกาสแห่งการเฉลิมฉลองนะคะ ในบางคนเนี่ยยังมีโอกาสในการเสี่ยงโชคด้วยนะคะ ตัวของThe Star เป็นใบสรุปเนี่ยลูกตาลมองว่าเดือนนี้ค่ะ คุณมีโอกาสในการเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการเริ่มงานใหม่ หรือว่า มีการโปรโมทเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ The Star บ่งบอกถึงความหวังนะคะ และสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ระมัดระวังนะคะ ก็คือเรื่องของการรักษา balance ค่ะ บางคนน่ะคุณอาจจะเครียดมากนะคะ อาจจะไม่มีเวลาออกกำลังกายนะคะ อาจจะต้องมาปรับเปลี่ยนนะคะ พฤติกรรมในเรื่องของ การกินการนอนอะไรอย่างเงี้ยของคุณด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไปเอฟเฟกต์เรื่องสุขภาพได้เหมือนกันนะคะ ชาวราศีมังกร เรื่องการเรียนนะคะ น้องๆชาวราศีมังกรนะคะ เดือนนี้รู้สึกว่าจะค่อนข้างเครียดหนักนะคะ แต่ว่าก็มีความทุ่มเทในเรื่องของการเรียนค่ะ มีโอกาสนะคะที่จะประสบความสำเร็จได้ค่ะ การลงมือของเรานะคะจะไม่สูญเปล่าค่ะ Queen of Pentacles ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าคุณแม่เนี่ยคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงก็ได้เหมือนกันนะคะ โอกาสในการสอบติดค่อนข้างสูงค่ะ ประสบความสำเร็จค่อนข้างมากนะคะ The Star ขึ้นมานะคะ บ่งบอกถึง การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะได้ ย้ายโรงเรียนนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นการแบบได้เข้ามหาวิทยาลัย อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ด้านความรักค่ะ คนโสดชาวราศีมังกรนะคะ เดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะเจอคนธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร หรือว่าคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู หรือว่าจะเป็นคนราศีกุมก็มีโอกาสนะคะ อาจจะเจอกันจากการทำงานหรือร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะ หรือเพื่อนแนะนำมาก็มีโอกาสค่อนข้างสูงนะคะ แต่เดือนนี้นะคะ ตัวของ9เหรียญมันบ่งบอกว่าคุณเองนะคะ อาจจะโฟกัสที่ตัวเองค่ะ อาจจะยังไม่ได้สนใจเขามากนักนะคะ The Star เป็นใบสรุปค่ะ ลูกตาลมองว่าเนี่ยคุณเองนะคะ อาจจะมีโอกาสในการเริ่มต้นนะคะ พูดจาคุยกันนะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้คอมมิตนะคะ ในเดือนนี้เนาะ ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะ เจอคนรักดีๆได้นะคะสำหรับเดือนนี้ ด้านคนมีคู่นะคะ 10 ดาบขึ้นมาค่ะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คุณเคย มีปัญหามานะคะ เดือนนี้น่าจะจบลงได้นะคะ บางคู่ค่ะ ใครที่ไม่ใช่เนี่ยก็อาจจะจบลงกันได้เหมือนกันนะคะสำหรับเดือนนี้เนาะ 10 ไม้เท้า 9 ไม้เท้า แล้วก็ 8 เหรียญขึ้นมานะคะ คุณเองอาจจะโฟกัสเรื่องงานค่อนข้างเยอะนะคะ เดือนนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักเท่าไหร่ค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะเหมือนกับอยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ หรือบางคนอาจจะ work from home หรือว่าอยู่ state quarantine กันเนาะอาจจะไม่ได้เจอกันสักเท่าไหร่นะคะ แต่ความรักของคุณค่ะยังไปในทิศทางที่ดีค่ะ 3 ถ้วยนะคะ Ace of Pentacles แล้วก็ตัวของ 6 ไม้เท้านะคะ มีโอกาสในการมั่นหมายแต่งงาน มีโอกาสในการเฉลิมฉลองนะคะ ความรักไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยค่ะ แต่ใบสรุปของคุณเนี่ยเป็น The Star ค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณเองอาจจะต้อง balance ระหว่างเรื่องของการงานกับเรื่องของความรักของคุณให้ดีนะคะ มีอะไรเนี่ยเปิดเผยจริงใจกับคนรักของคุณนะคะ บอกเขาด้วยนะคะ จะทำให้ความรักของคุณดีขึ้นได้นะคะ เดือนนี้ถือว่าความรักของคุณไปในทิศทางที่ดีมากๆค่ะ ในด้านของสุขภาพนะคะ เดือนนี้ลูกตาลอยากให้ชาวราศีมังกรนะคะ พยายาม balance ในเรื่องของการใช้ชีวิตการใช้เวลาของตัวเองนะคะ บางทีเหมือนคุณจะหักโหมกับเรื่องของการงานของคุณมากเกินไป บางคนอาจจะมีอาการในการปวดหัวปวดไหล่ปวดตัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ พยายามทานน้ำให้มากขึ้น แล้วก็จัดเวลาของการกินอยู่หลับนอนให้ดีนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวสุขภาพมาแย่ทีหลังเนี่ยมันก็จะไม่คุ้มกันสักเท่าไหร่นะคะ ในส่วนของการทำบุญค่ะ เดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญเกี่ยวกับของที่เป็นน้ำๆค่ะ บริจาคค่าน้ำค่าไฟก็ได้นะคะ หรือว่าบริจาคอาหารเครื่องดื่มอะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ บริจาคให้กับมูลนิธิที่ดูแลเรื่องของแม่และเด็กก็เป็นโอกาสอะไรดีๆ เป็นการเสริมดวงให้กับคุณค่ะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดเลยค่ะ ว่าการทำบุญเนี่ยจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรเนี่ยได้หมดนะคะ ขอให้เราอะค่ะทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลยนะคะ และอย่าลืมทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูเรามาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามค่ะ เชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีนะคะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสิ่งเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ